ลาหลายนาย มีลาตัวหนึ่งทำงานอยู่ในสวนผลไม้ มันรู้สึกว่ามันต้องทำงานหนักอย่างมากทุกวัน แต่กลับได้กินอาหารเพียงนมและข้าวโพดเท่านั้น มันรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก จึงไปขอร้องนางฟ้าให้ช่วยเหลือ นางฟ้าจึงส่งมันไปอยู่กับช่างปั้นหม้อ นับจากนั้น เจ้านายคนใหม่ก็ใช้ให้มันแบกหามดินก้อนใหญ่เป็นระยะทางไกลๆทุกวัน เพื่อนำมาปั้นหม้อและสิ่งของอื่นๆ แต่อาหารที่มันได้รับ กลับเป็นเพียงฟางแห้งๆ หญ้า และน้ำเท่านั้น ลาจึงขอร้องนางฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย ให้เปลี่ยนเจ้านายใหม่ให้มัน คราวนี้นางฟ้าจึงส่งมันไปอยู่กับช่างฟอกหนัง เจ้านายคนใหม่ของลานั้นก็แสนโหดร้าย เพราะเจ้าลาต้องทำงานหนักยิ่งกว่าเดิม ซ้ำยังโดนเฆี่ยนตีทุกวัน ทำให้มันสำนึกได้ว่า ชีวิตตอนที่อยู่สวนผลไม้กับเจ้านายคนแรกนั้นแสนสบายยิ่งนัก งานตอนนี้ทำให้มันรู้ว่า หากมันไม่ยอมทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ มันต้องถูกถลกหนังไปฟอกขายเป็นแน่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ลาหลายนาย มีลาตัวหนึ่งทำงานอยู่ในสวนผล